สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำไข่ออนเซ็นนะครับ การทำนะครับมันต้องทำอย่างนี้นะครับผม ต้มน้ำให้เดือดนะครับผมต้มน้ำให้เดือดเดือดแบบ พบเลยนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไข่ไป ลงไป แล้วก็จับเวลาประมาณ15 นาทีนะครับ เดี๋ยวรอน้ำให้เดือดก่อนนะครับ น้ำกำลังจะเดือดแล้วนะครับตอนนี้ เรา รอน้ำให้เดือดก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับอันนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับเราก็เอาไข่ลงเลยนะครับผม น้ำเดือดไข่ลงเลยปิดไฟไว้นะครับผม ไข่อยู่ในน้ำนี้ต้องอยู่15 นาทีนะครับผม อันนี้ปิดไฟนะครับผมจับเวลา15 นาทีนะครับค่อยมาดูกันใหม่ สวัสดีครับ อันนี้ก็ครบ15 นาทีแล้วนะครับผม ผมจะตักออกนะครับตักออกมาแช่น้ำธรรมดา ผมไม่มีน้ำเย็นนะครับผมแช่น้ำธรรมดาประมาณ7 นาทีนะครับผม เดี๋ยวผมตักออกมาแล้วนะครับผม เป็นไข่ออนเซ็นเราครับมันจะเป็นหรือไม่นะครับ ครับ ผมจะแช่น้ำธรรมดานี้ประมาณ7 นาทีนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็แช่น้ำธรรมดาหรือน้ำเปล่าถ้ามีน้ำเย็นก็แช่ได้นะครับผมอันนี้ผมแช่ครบประมาณ7 นาทีแล้ว เดี๋ยวผมจะมาตอกดูนะครับว่าจะเป็นไข่ออนเซ็นหรือเปล่านะครับ ตอกให้ดูสดๆเลยนะครับผม จะเป็นไข่ออนเซ็นหรือไข่สุกครับ เฮ้ยท่านผู้ชม ดูสิครับ ออนเซ็นไหมครับ เฮ้ยเป็นไข่ออนเซ็นด้วยครับ โอ้โหครับนี่ครับผม สวยงามครับผม สูตรเชฟหนึ่งนะครับ ทำตามได้นะครับผม ครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ